องจิตอาสาอีกครั้งนะคะ ขอส่ง กสิกรรมไร้สารพิษบ้างค่ะ นิตยาคาโดน่านะคะ จากออสเตรเลียเพิ่งจะเป็นน้องใหม่เนี่ย แต่ว่า อยากขอบคุณพี่ออนนะคะ พี่ออนวิภานะคะเขาส่งเมล็ดพันธุ์แบ่งปันมาให้เราคือ ตั้งแต่เราเนี่ยมีแต่เป็นผู้ให้ โดยที่ในรอบๆบ้านเนี่ย จะปลูกผักอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมเนี่ย ได้รู้จักวิธีการ ทำปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ โดยพืชผักผลไม้แล้วก็บาลายเคาเจอร์ แล้วก็เมล็ดพันธุ์อ่ะที่พี่ออนแบ่งมาให้อ่ะ ได้แบ่งเม็ดอ่ะให้เพื่อน ช่วยปลูก โดยบอกเขาว่าเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมไปด้วยกัน แล้วนำเยี่ยวแล้วก็พืชผักเนี่ยค่ะ ไปหมักไว้ ถ้าของเราอ่ะ ถ้าของเราเกิดก็เกิด ถ้าของเพื่อนเกิดก็คือแบ่งปันกันอะไรแบบนี้ค่ะครูรู้แล้วก็ที่มีอยู่ที่บ้านอ่ะจะชอบปลูกอะไรง่ายๆเพราะเราอ่ะไม่อยากจะฆ่าหอยก็คือจะเป็นผักริดร้อนซะส่วนมากก็คือมีพริก มีผักแพรวข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ ใบกะเพรา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ที่นี่ก็คือจะมีกิจกรรมที่พาลูกชายเนี่ย ไปเรียนภาษาไทย แล้วก็เราก็จะ ตัดผักเนี่ย ไปแบ่งปันคนไทยที่นี่ โดยที่เขาปลูกกันไม่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือทำมาตลอด แล้วยิ่งมารู้จักแพทย์วิถีธรรมเนี่ย พอเราตัดอย่างใบกะเพราแบบเนี้ยเขาจะบอกว่าทำไมใบมันใหญ่มาก ก็คืออันเนี้ยค่ะ คือภูมิใจมากๆเลยคือเราพึ่งตนได้แล้ว แล้วเราก็แบ่งปัน ค่ะ ก็ขอประมาณนี้ค่ะคุณโลสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันได้ แล้วก็การทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยพี่น้องคนไทยของเรามีฝีมือนะคะ ยิ่งอยู่ต่างประเทศพอเห็นพี่น้องมีความเพียรในการที่จะปลูกจะทำกันน่ะ เราก็ได้มาหวนนึกถึงว่าอยู่เมืองไทยองค์ประกอบต่างๆ เอื้อมากๆเลยนะคะ ก็น่าจะมีแรงเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่ให้เราได้ทำค่ะ มีกิ่งแก้วนะคะ เปิดกล้องมาแล้ว วันนี้ยังไม่เจอกิ่งแก้ว พูดอะไรสักหน่อยไหมคะ เชิญค่ะ